เฮ้ยแฮมเมอร์ออกรีมานามึงบ้าปะเนี่ยแฮมเมอร์ออกของประหลาดเหลือเกินมันก็เล่นของมันได้เนาะเอา ว้ายกูสลับ อย่าทำเพื่อนกู โอ้ เออลงมานี่ แหม่
มาพอดักแม่เอ้ยโดนช่วยด้วย
เอ้ยเอ้ยเรียบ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 หนีไป
โอเค โอเคโอเคเกือบไปแล้วเฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
ไอ้นี่จะอ้อมมาฆ่ากูเหรอ
เฮ้ยระวังระเบิดแจ็คแมว ออกไอ้นั่นมาคาถาผักอ่ะมันดูดเลือดทับกันสองอันแม่งโคตรแรงดูดทีอ่ะ
อัพอัพ2-3อะแล้วเล่นสายตีอะ
เออโดดไปสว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 ส
อืม
สวัสดีค่ะอยู่กับ support สาวผมยาวประบ่าตอนนี้เล่น Andromeda เป็น support ที่มีความสามารถในการลดเกราะศัตรู stun ได้แล้วก็สลับที่ระหว่างเรากับเพื่อนหรือเรากับศัตรูก็ทำได้เหมือนกัน แล้วก็มี buff เพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อนด้วย แต่ตอนนี้ทีมเราอ่ะ อาจจะได้เปรียบเพราะว่า stun เยอะ เยอะมาก stun ทุกตัวเลย ฟอร์เคลลี่นี่ก็ มันไม่ชัวร์เนาะตันไม่ชัวร์แต่ถ้าโดนทีนึงก็นานอยู่
ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
เออ mana หมดไม่พอ stun ว่ะเมื่อกี้ ทำไม mana มันน้อยขนาดนี้เนาะ
เดี๋ยววับลงเอาเลยได้ปะ
ได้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 
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาบอมเอาบอมเอาบอม
โหทันไหมเนี่ยกู
ทีนึงเออ อัพสัก
มีเฟียร์มีเฟียร์เฟียร์ให้เฟียร์ให้ตามมาตามมา
อึดอึด ไม่มีรองเท้าอ่ะ
ทีนึง
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
เด็กๆไปน้อง
เนี่ยดูดิ ดูดิ
โอ้
ทีมเราตันเยอะ คือต้องเชนซีซีดีๆนะ คือถ้าตันเยอะอย่างเงี้ยต้องเชนดีๆถ้าเชนไม่ดีก็คือเหมือนแบบ ตันพร้อมกันอะจบเลยนะ
โอ้โหตันชิบหายหมด โดนไอสัตว์เนี่ยไม่รอด
มานี่
โอเค กูมาทำไม นี่ไงมาฆ่าไอ้เฮียนี่นี่เอง
เปิดแมปให้
ปีกมันปีกมันปีกมันปีก
โอ้ยมานา
โหไอเด็กเหี้ย
เอามันก่อนดิ โอ้ยไม่ได้อ้าวมานากู
ตายหมดเลยวะ
ทำไมมานาไม่เคยพอเลยวะออกรีมานาก่อน ผิดไหมถ้าออกรีมานาก่อน แล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็นเพิ่มระยะ ไม่ถึงจริงว่ะ เฮ้ย
เฮ้ย เหี้ยวิเลโดน
นี่แน่หยุดมันไว้ก่อน
โอ้ย
วิ่งหลบๆตามคลิปเดี๋ยวมันดึง ไม่มีมานามานาหมด
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ย
ออกบิงไปไล่ฆ่าแม่งดีกว่าวะได้แล้ว
โอ้ เฮ้ยแฮมเมอร์ออกรีมานามึงบ้าปะเนี่ย เอา
<coughs> ดูทีมมันช่วยกันนี่ดีดี ตายปะเนี่ย
มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยแฮมเมอร์ออกรีมานา
โอ้โหพอกูมาปุ๊บแม่งถอยกันหมดไอ้เหี้ยเหมือนรู้ไอ้เด็กเปรต
ต้องเอาพระก่อนนะต้องแบบ
เฮ้ยวอร์ดหลังป้อม
โดนซูมแล้ว ลดก่อให้ ได้ไหมได้ไหม ต้องออกเบิร์นมานาตีพระ
ต้องคานปีก
มึงจับถูกตัวได้ไงอุตส่าห์สลับแล้ว เออ นั่นเนี่ย ไปล่างแกมันเดินคู่กับพระตลอดเลยว่ะ โดนแล้วนะแฮมเมอร์
พระเอาพระเอาพระ จริงนะเนี่ย
ตายไหม โอ้ ได้ไหมโอ้
เหี้ยโผล่มา
ตัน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 อ้า ตันไม่ทัน
ออกทาฟ้าอยู่ใช่ไหมตาเนี้ย
ออกกำลังขึ้น อ้าใครโดน เออ แล้วฉันได้แอดติดได้อย่างไร โอ้ไม่มีมานานติ เออ อะไรเก็บฟินช่ำเลยดิ เฮ้ย ออกมาหนู วิ่งกันมันเลยเฮ้ย เอา เออ ว้ายโดนดึง เออ ไม่มีคาถาฟ้าคูดาวนานเนาะ 4 สแต็กแล้วว่าวิทเลอะ
ปิ้นสายซูมนี่หว่าเอากิมมอ
เออ อุ๊ยอยากเล่นนะ เอาไหมฟินนะโอ้ยไม่ถึงว่ะโอ้ย โดนไปแล้ว มันสลับไม่ถึงอ่ะ จะสลับแล้วมันก็เดินกลับไปหาเขาเมื่อกี้
<laughs> เหี้ยแคนเซิลวาร์ปเลย
เฮ้ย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 เดี๋ยว
ใครวะเมื่อกี้
ไม่รู้ว่ะ เนี่ยเสียงใครแอบเงี้ย เอาอีพะเอาอีพะ
ไม่ถึง <laughs> ปีกไม่ทันเลยอะ
โอ้ย มืดอ่ะ
ปีกไม่ทันเลยอะ
มืดอ่ะรู้งี้แบบไม่สนเดโวก็ดีเลงพระอย่างเดียวจะสวาปมันมา แล้วก็เน้นป่วนๆว้ายกูสลับ อย่าทำเพื่อนกู โอ้ โอ้ รถเกาะให้แล้ว มันติดรถเกาะกันอยู่ ไอ้นั่นใคร เอ้ย สตัน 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 ได้ไหม
ไม่ถึงฮะ
โอเค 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 ไม่เป็นไร
โอ้โหดูดูดเลือด <laughs> ยี่โคตรโกงดูดิปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เดี๋ยวลองดูนี่นะ นี่ เดี๋ยวดูดด้วย เอา
ฮะเอาใหม่10 วิ ไหนคลิปป่าดิไปคลิปป่าดิ
เออไปตีคลิปป่าให้ดู
โหแล้วแอนโดก็บัฟอีกทีโหแรงไปใหญ่
อุ้ยดูดแรงอยู่นะดูดิ
<laughs>
เออว่าดูดแรงอยู่นะเนี่ย
เออ
เฮ้ยแดมเอาไปซับได้ไหมไปละเอาแก สั่นหา เออ
อืมไม่ตายว่ะ มอมพอดักแบบเอ้ยโดนช่วยด้วย
เอ้ยเอ้ยเรียบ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 หนีไป
โอเค โอเคโอเคเกือบไปแล้วเฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
ไอ้นี่จะอ้อมมาฆ่ากูเหรอ
เฮ้ยระวังระเบิด โอ้ยกูปวดหัว ดูจอไม่ทันแล้วมันเยอะเกิน
เกือบไปแล้วเมื่อกี้
เออลงมานี่ แหม่ เฮ้ย เพื่อนโดน เอาให้แล้วให้ทาฟ้าไปแล้ว
โอเคโอเค
อีกสักตัวไหมล่ะ เนี่ยเอาไหม มีใครเอาไหมจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไม่มีใครเอาเหรอ
ไม่มีบิงเลย
<laughs> เอา
แน่ฟินมันบิงว่ะ
<laughs> อะไรกันวะเนี่ย เออ โอ้ยนั่นป้อมนั่นป้อมนั่นป้อม
ตาย
โอ้ ให้แดมก็ได้แดมเล่นดี
จะอิ่มอยู่แล้วอีกสองตัวเอง